สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss.I2 Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะ Miss.I2 Channel ของเราจะพาทุกท่านไปทายลักษณะนิสัยจากการกินปลากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าการกินปลาเนี่ยจะบอกลักษณะนิสัยอะไรของเราได้บ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณมาเลือกก่อนดีกว่าค่ะ ว่าคุณชอบกินปลาส่วนไหนมากที่สุด ทั้งหมดนะคะจะมีปลาอยู่ 4 ส่วนนะคะ ให้เลือกส่วนที่คุณจะเลือกกินเป็นอันดับแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าส่วนที่คุณเลือกกินเป็นอันดับแรกเนี่ยจะบ่งบอกลักษณะนิสัยใจคออะไรของคุณได้บ้าง เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คนเริ่มกินส่วนที่ 1 ก่อนค่ะสำหรับคนที่ชอบกินส่วนที่1นะคะ หรือว่าหัวปลานะคะ เขาบอกว่าคนที่เลือกทานส่วนที่1ก่อนเนี่ย ปกติแล้วเป็นคนที่ชอบพูดจาแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้เหงานะคะ แต่ว่าลึกๆในจิตใจแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้สึกเหงา รู้สึกเปล่าเปลี่ยวใจค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นเข้าใจผิดอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าตนเองนั้นแข็งแกร่งค่ะ แล้วก็ทำเหมือนว่าด้านนอกคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแข็งแรงนะคะ แต่ว่าภายในจิตใจเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีความเปราะบางนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เสียความรู้สึกง่าย แถมในจิตใจของคุณเนี่ยยังมีความบอบช้ำมามากอีกด้วยค่ะ ถ้าหากว่าคุณชอบทานหัวปลาเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างปากไม่ค่อยตรงกับใจค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ แบบว่ามิดชิดด้วยนะ ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านอารมณ์ความรู้สึกให้คนภายนอกได้เห็นสักเท่าไหร่ค่ะ และคุณก็ยังเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอธิบายอีกด้วยนะคะ คือถ้าหากว่าใครจะเข้าใจอะไรคุณผิดเนี่ย คุณก็พร้อมจะปล่อยให้เขาเข้าใจผิดต่อไปค่ะ คุณจะไม่มานั่งพูดหาคำแก้ตัวนะคะ หรือว่ามาหาข้ออ้างใดๆ เพื่อให้เขามองคุณดีขึ้นค่ะ คนที่เลือกทานหัวปลาก่อนเนี่ย ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่ขอเพียงแค่เป็นคนที่คุณรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ เป็นเพื่อนที่ดีกับคุณ จริงใจกับคุณนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเทใจแล้วก็ช่วยเหลือเขาอย่างเต็มร้อยทีเดียวค่ะ คุณเป็นคนที่เวลาจะเริ่มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะรุกเข้าไปเริ่มก่อน จะชอบเป็นฝ่ายที่ถูกรุกมากกว่านะคะ หรือว่าถูกเป็นฝ่ายที่จะเข้าหามากกว่าค่ะ จึงทำให้คุณค่อนข้างมีเพื่อนน้อยนะคะ บางทีก็มีเพื่อนที่สนิทจริงๆเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนแต่ละคนที่สนิทกับคุณนะคะ เป็นเพื่อนคุณภาพดีแน่นอนนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณก็มีความดื้อรั้นดื้อดึงอยู่บ้างนะคะ แล้วก็มีความเจ้าเล่ห์แสนกลเล็กๆด้วยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะมีความเจ้าเล่ห์ก็ต่อเมื่อคุณเจอคนที่เจ้าเล่ห์เท่านั้นค่ะ คุณเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยต้องการจะอยู่ใกล้ด้วยเพราะว่าคุณน่ะมีน้ำใจอ่อนโยนแล้วก็อบอุ่นค่ะสำหรับคนที่เลือกทานส่วนที่2ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความดื้อดึงดื้อรั้นอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่างค่ะโดยไม่คิดชีวิตนะคะหวังให้ใครสักคนหนึ่งยอมรับแล้วก็เชื่อใจในคุณค่ะแต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะแสดงอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมแย่ๆออกมานะคะคุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งค่ะแล้วก็ไม่ค่อยชอบแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะบุคลิกภายนอกของคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะประมาณว่าปากร้ายใจดีนะคะคุณเป็นคนมีน้ำใจค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะเห็นอกเห็นใจความรู้สึกของผู้อื่นนะคะแล้วก็ชอบใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นมากเป็นพิเศษค่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างไฮเปอร์นะคะแล้วก็ไม่ค่อยชอบที่จะอยู่นิ่งๆนะคะคุณชอบที่จะลงมือทำในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับคนที่เลือกทานส่วนที่3ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะก็คือส่วนท้องปลาเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อมากค่ะดื้อดึงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีประสาทสัมผัสพิเศษด้วยค่ะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของความเชื่อโชคลางของขลังนะคะหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะคุณเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจนะคะแต่ติดอยู่นิดนึงนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจอะไรยากค่ะอาจจะเรียนรู้อะไรช้ากว่าคนอื่นสักนิดนึงนะคะแต่ถ้าหากคุณได้ลองเรียนรู้แล้วแล้วก็คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆขึ้นไปทันทีค่ะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคุยโอ้อวดนะคะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะเป็นคนที่เชื่อในความรักมากๆเลยนะคะถ้าหากได้รักใครเนี่ยก็จะมีความทุ่มเทนะคะเต็มร้อยคอยดูแลคอยเอาใจใส่นะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อความรักอยู่เสมอค่ะเป็นคนที่ยอมได้ทุกอย่างเพื่อความรักนะคะแล้วก็ยอมด้วยความชาญฉลาดด้วยค่ะคุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะคะตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวค่ะมีความใจกว้างมีน้ำใจนะคะแล้วก็มักจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอๆค่ะ สำหรับคนที่เลือกทานส่วนที่4ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหัวดื้อหัวรั้นทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นคนที่พูดยากมากเลยนะคะถ้าหากว่าไม่ชอบอะไรเนี่ยก็จะแสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจนทีเดียวค่ะไม่ชอบการเสแสร้งแกล้งทำนะคะแล้วก็เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาค่ะคิดจะปฏิเสธก็ปฏิเสธเลยนะคะไม่มีการอ้อมค้อมเพื่อรักษาน้ำใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ คุณเป็นคนที่คิดจะดีก็ดีด้วยอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เป็นคนที่ตีสองหน้าไม่เก่งค่ะ แล้วก็เป็นคนโกหกไม่เป็นอีกด้วยนะคะ มีความละเอียดอ่อนมากนะคะ เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แถมคุณยังมีความรู้สึกพิเศษค่ะ ที่สามารถจับความรู้สึกของคนอื่นรอบข้างได้ไวกว่าปกติด้วยค่ะ อย่างเช่นถ้าหากมีเรื่องอะไรใดๆเกิดขึ้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่สังเกตเห็นท่าทีหรือว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคนรอบข้างคุณค่ะ แต่ว่าข้อเสียของคุณนะคะ ก็อยู่ตรงความดื้อรั้นของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คนรอบข้างคุณเนี่ยมักจะปวดหัวกับความดื้อดึงของคุณอยู่บ่อยครั้งนะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นแน่วแน่ในความคิดค่ะ แล้วก็ยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ทีเดียวค่ะ ถ้าหากเวลาที่คุณตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณจะใส่ใจกับมันมากเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ทุ่มเทเวลาทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ เพื่อจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายของสิ่งนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็คุณก็พร้อมที่จะล้มเลิกการกระทำนั้นไปได้ในทันทีโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างโมโหหรือว่าโกรธยากมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณได้ลองโกรธใครสักคนหนึ่งแล้วก็คุณจะโกรธเขาไปนานแสนนานทีเดียวค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความแค้นฝังหุ่นอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เลือกทานส่วนหางก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทายลักษณะนิสัยจากส่วนปลาที่เลือกกินเป็นอันดับแรก บอกนิสัยของคุณได้บ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และในวันนี้เนี่ย Miss.I2 คงต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ